สวัสดีครับทุกท่านครับ มื้อนี้พาพ่อแม่พี่น้องมาบ้านคูซอด ตำบลคูซอดอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษนะครับนี่ก็เป็นแยกไฟแดงคูซอดนะครับ แยกนี้ในสมัยก่อนนั่น บ่มีไฟแดงนะครับพี่น้องครับเพิ่งมีไฟแดงตอนปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี่เองนะครับพี่น้องครับ ถนนก็สวยงามนะครับพี่น้องครับสำหรับแยก คูซอดนะครับแยกคูซอดบ้านคูซอด ตำบลคูซอดอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษครับพี่น้อง โอ้เห็นป้ายสั่งปั๊มน้ำมันครับ อ้าวสวัสดีครับ สวัสดีครับอันนี้เพิ่นสั่งปั๊มน้ำมันบ่ครับเนี่ย โอ้ปั๊มปตทบ่ครับตามป้ายนี่เลยบ่โอ้เขาท่าเนาะโอ้ดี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  นี่ครับพี่น้องครับสั่งปั๊มปตทนะครับพี่น้องครับ ปั๊มปตท แยกบ้านคูซอดนะครับพี่น้องครับเลยคูซอดมานิดนึงนะครับพี่น้องครับโอ้ต่อไปนี่นี่บ้านคูซอดสิมีปั๊มน้ำมันเด้อครับพี่น้องครับ นี่ครับ สั่งปั๊มน้ำมันปตทนะครับพี่น้องครับ นี่ครับ โอ้เขาทานะครับพี่น้องครับเดี๋ยวอีกบ่นานอีกบ่โดนนะครับพี่น้อง แถวแถวนี้นะครับถนนสายนี่แหละครับสายศรีสะเกษยางชุมน้อยนะครับ ปั๊มปตทแห่งนี้นะครับตั้งอยู่บริเวณจากเลยจากแยกคูซอดสิไป อ่าอบตคูซอดนั่นเองนะครับพี่น้องครับนี่ครับ สีสร้างปั๊มน้ำมันปตทแล้วเด้อครับพี่น้องครับ นี่แหละครับ ทางไปพุ่นกับไปย่างชุ่มหน่อยเด้อครับพี่น้องครับ ทางนี้ไปย่างชุ่มหน่อยนะครับทางนี้กับเขาเมืองศรีสะเกษนะครับไปแยกคูซอด หรือว่าเขาเมืองศรีสะเกษนั่นเองนะครับ ตอนนี้บ้านคูซอดสิมีปั๊มน้ำมันแล้วเด้อครับพี่น้องครับเป็นปั๊มปตทขนาดใหญ่เลยนะครับพี่น้องครับ ปั๊มปตทขนาดใหญ่เลยนะครับนี่กำลังก่อสร้างอยู่นะครับพี่น้องครับ นี่ครับพี่น้องครับปั๊มน้ำมันปตทบ้านคูซอดอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ผมสอบถามสร้างเพิ่นแล้วนะครับสร้างเพิ่นบอกว่า สิเปิดประมาณ ประมาณสงกรานต์นะครับพี่น้องครับก็รอเบิ่งกันแล้วกันนะครับว่าเพิ่นสิแล้วท่านบ่นะครับพี่น้องครับเปิดสงกรานต์นะครับพี่น้องครับ ปั๊มปตทบ้านคูซอดตำบลคูซอดอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษครับพี่น้อง นี่แหละครับเปิดอยู่บริเวณทงหน้าหมองวิวสวยๆงามๆหมองต้นมะพร้าวนั่นแหละครับพี่น้องครับ ทางนี้นะครับพี่น้องครับกับไปแยกคูซอด แยกบ้านคูซอดนะครับ ทางนี้ครับพี่น้องไปอำเภอย่างชุ่มน้อยครับหมองต้นมะพร้าวสวยๆงามๆพุ่นแล้วครับพี่น้องครับ นี่แหละครับปั๊มน้ำมันปตทสิเปิดแล้วเด้อครับพี่น้อง ผมถามสร้างที่เพิ่นก่อสร้างอยู่นี่เพิ่นบอกว่าประมาณสงกรานต์เด้อครับพี่น้องแต่ว่ากะจักสิแล้วท่านหรือบ่ท่านนะครับพี่น้องครับเดี๋ยวค่อยมาเบิ่งกันนะครับพี่น้องครับเอาไปแล้วครับพี่น้องครับขอบคุณครับสวัสดีครับ